จริงๆเป็นคอนเทนต์ที่ไม่คิดเลยว่าในชีวิตนี้จะได้ทำนะ แต่ว่าเนื่องจากว่า เอ่อ วันนี้วันที่เจ็ดนะคะ กัสจังเพิ่งได้ข่าวช่วงประมาณตอนเที่ยงครึ่งจากทางโรงพยาบาลรามคำแหงนะคะว่าผลของกัสจังเนี่ยผลตรวจเนี่ยเป็นบวกนะคะ เนื่องจากว่าเมื่อวานตอนที่กัสจังอยู่ที่ออฟฟิศแล้วก็ตอนตื่นเช้ามานะคะ รู้สึกว่ามีอาการเจ็บคอ แล้วก็เห็นในไลน์กลุ่มแชทของเพื่อนๆ แล้วก็เห็นไทม์ไลน์ของหลายๆคนอะมีคนติดโควิดค่อนข้างเยอะมากนะคะ ได้ไป drive thru ตรวจที่โรงพยาบาลรามคำแหงก็คือเป็นการนั่งรถแล้วก็เปิดกระจกเพื่อตรวจหาเชื้อ covid-19 นะคะ ซึ่งเขาบอกว่าผลเนี่ยจะได้ประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมง แต่ว่าคือจริงๆอะผลอะมันควรจะได้แบบไม่เกินตีสามตีสี่ประมาณเนี้ย กัสจังก็นั่งรอผลจนแบบตีสามตีสี่เลยนะ คือแบบ ทนรอมาก แต่ว่าผลก็ยังไม่มานะคะ จนง่วงนอนไปก่อนก็นอน พอนอนเนี่ยตอนเช้าเนี่ย แบบ น่าจะหกเจ็ดโมงเนี่ยค่ะ ก็เริ่มมีอาการนอนไม่หลับ เพราะว่า ตัวเนี่ยรู้สึกว่าหนาวมาก แต่ว่าผิวหนังอะคือมันร้อน แต่ว่าตัวเราเองอะหนาวนะคะ แบบขนลุกอะไรแบบนี้นะ ก็เลยเริ่มมีความวิตกกังวลแล้วว่าเฮ้ยมันดูเป็นอาการที่แบบเริ่มเข้าข่ายเป็นโควิดแล้ว เพราะว่าวันที่หกเนี่ยเรามีอาการไอมีเสมหะใช่ไหมคะ แล้ววันเนี้ยเราก็เริ่มมีอาการแบบเหมือนคนเป็นไข้สักประมาณ สองสาม ชั่วโมง ทางโรงพยาบาลก็โทรกลับมาว่าสรุปผลกัสจังอะเป็นบวกก็คือติดเชื้อโควิดนะคะ แล้วก็ทางโรงพยาบาลอะอยากให้กัสจังเตรียมแบบของใช้หรือว่ายาที่กัสจังอะต้องรับประทานเป็นประจำอะ เก็บเตรียมแพ็คใส่กระเป๋าไว้เลย แล้วเดี๋ยวทางโรงพยาบาลเนี่ยจะมารับไป ก็ตอนวันนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าตอนเช้าเนี่ยจะหนักก็คือจะเป็นไข้และมีการไอ แต่ว่าตอนนี้เริ่มรู้สึกว่าประกอบร่างได้ดีขึ้น สามารถอาบน้ำได้แล้ว แล้วก็มีเพื่อนหลายๆคนนะคะ ที่ตอนนี้คือต้องบอกว่าคนในวงการเป็นกันเยอะมาก แล้วก่อนหน้านี้ก็มีแบบเพื่อนที่รู้จักที่เขาเป็นแล้วเขาก็หายเองด้วย เป็นช่วงที่แบบโรงพยาบาลเต็มแล้วเขากักตัวอยู่บ้านแล้วเขาก็หายเอง หลายๆคนก็บอกว่าจริงๆมันไม่ได้มียา แต่ว่ามันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ เพราะว่าด้วยอายุเราอะไรเงี้ยอาจจะยังไม่น่ากลัวเท่าผู้สูงอายุนะคะ ก็ตัวกัสจังเองก็ไม่มั่นใจว่า journey เนี้ยจะเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าก็อยากจะมาอัดบล็อกให้ทุกคนได้ดู แล้วก็ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าการเป็น covid-19 ในครั้งนี้นะคะ เราจะรักษาเราจะผ่านพ้นกันไปยังไงนะคะ
วันนี้วันที่แปดนะคะ เวลาสิบโมงห้าสิบก็ ยังอยู่ที่ห้องนะคะ ก็คือผ่านมา ตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยก็คือทางโรงพยาบาลโทรมาหาประมาณ สองสาม ครั้งว่าจะแบบมารับเข้าไปที่โรงพยาบาลแล้วก็ดูว่าเราจะได้คิวจากโรงพยาบาลไหน เพราะเหมือนช่วงเนี้ยคนติดเยอะแล้วก็โรงพยาบาลทุกที่แบบแทบทุกที่ก็คือเต็มนะคะ แล้วก็ไม่ได้คำตอบอะไรใดๆเลย เมื่อวานก็เหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้ก็ยังหนาวอยู่นิดนึงก็เนี่ยขนลุก ก็จะแบบอารมณ์แบบมีไข้นะคะ ขนลุกหนาวๆ แล้วก็เจ็บคอ แล้วก็บางช่วงจะปวดหัวมาก เรื่องของท้องเสียก็จังยังไม่มี เอ่อ เรื่องของเจ็บคอยังเจ็บอยู่นะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยก็มีนานะคะ เอาอาหารมาให้ก็ฝากรปภนะคะ ของที่ตึกมาแขวนให้หน้าห้อง เพราะว่าเราออกไปไหนไม่ได้ไง เราควรจะกักตัวอยู่ข้างในเนาะ อืม ซึ่งตอนนี้ก็เดี๋ยวจะพร้อมนอนใหม่ละ จะงีบบนโซฟานะคะ จะไม่ได้เข้าห้อง เพราะว่าเผื่อเดี๋ยวจะมีโรงพยาบาลมารับ พอดีทางประกันเขาประสานงานให้อยู่นะคะ แล้วก็ทางผู้จัดการประสานงานให้อยู่ ส่วนนี้ได้วิดีโอคอลกับกับน้องกับเพื่อน เอ่อ กับใครหลายๆคนนะคะ หลายๆคนก็ไม่มีอาการใดๆเลย แต่สำหรับกัสจัง กัสจังรู้สึกว่ากัสจังมีอาการนะคะ เพราะว่ามันปวดหัวอารมณ์แบบปวดหัวหนักมาก อืม แล้วก็ยังมีอาการเป็นไข้อยู่ก็เดี๋ยวถ้าได้โรงพยาบาลหรืออะไรยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีนึง ตอนนี้ก็ขอตัวไปงีบก่อน หลังจากทานโจ๊กไปเรียบร้อยแล้วนะคะ นาซื้อมาให้ก็ เอ่อ ได้ทานยาแก้ไอไปด้วย เพราะว่านาซื้อมาให้ แล้วก็เดี๋ยวจะทานพารานะคะ โอเคค่ะ อ๋อ เพิ่มเติมนะคะ ก็คือจะมีการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อด้วยเป็นบางช่วงอยู่ดีมันจะรู้สึกแบบแขนขาหรืออะไรเงี้ยมันจะแบบจี๊ดขึ้นมา มันจะกระตุกแล้วมันจะรู้สึกแบบเมื่อยมากอะ เมื่อยตัวมาก เมื่อยแบบ คือต้องการนวดอย่างรุนแรงเนี่ย แต่มันก็นวดไม่ได้อยู่แล้ว ถูกต้องไหม เพราะว่าเรามีเชื้ออยู่ เราให้ใครมานวดให้เราไม่ได้อยู่แล้ว แต่แบบอาการคือแบบ เหมือนนอนหลับๆตื่นๆ คือมันเมื่อยมากๆ แบบเมื่อยสุดๆไปเลยอะ ก็เป็นอีกอาการหนึ่งนะคะ ที่อาจารย์พบเจอ
ได้โรงพยาบาลแล้วนะคะทุกคน ขอบคุณที่ช่วยเหลือนะคะ แล้วตอนนี้นะคะทุกคนกัสจังก็ได้ย้ายมาโรงพยาบาลสักทีหนึ่งนะคะ ซึ่งห้องที่มาอยู่ตอนเนี้ยมันจะเป็นแบบห้องเดี่ยว จริงๆแล้วโควิด สิบเก้า อ่ะมันยังไม่ได้มียารักษาที่แบบต้องคอยมาฉีดยาหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็คือพูดง่ายๆว่าเหมือนเราแค่มากักตัวในห้องที่เป็นห้องเดี่ยวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะมาตรวจพวกความดันอะไรแบบนี้เป็นต้น คือหลักๆเลยอะจากที่คุยมานะคะ ก็คือทางโรงพยาบาลนะให้แอดไลน์ส่วนตัว แล้วก็อาจจะมีคุณหมอโทรมาเช็คอาการว่าเออเรามีไข้ไหม เราปวดหัวไหมปวดตัวไหมอะไรเงี้ย ซึ่งจริงๆกัสจังอะมีทุกอาการดังกล่าวเลย แล้วก็คือเขาก็อาจจะให้ยาแบบจ่ายยาเหมือนที่แบบคนปกติกักตัวเขากินกัน อย่างเช่นแบบอาจจะทานพาราหรือว่ายาแก้เจ็บคอหรืออะไรต่างๆประมาณนี้นะ โดยหลักๆ แต่ว่าเราอยู่ที่โรงพยาบาลก็แบบเพื่อความสบายใจด้วย แล้วก็จะได้กักตัวด้วยอยู่ใกล้คุณหมอด้วยนะคะ ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะจะมีคนไข้เอ้ยไม่ใช่ดิ <laughs> มีเพื่อนมาเยี่ยมคนไข้ด้วยนะคะนี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> ผู้มาเยี่ยมเรานะคะในตอนที่เรากำลังจะรับประทานอาหารก็คืออย่างที่บอกคือเราไม่ได้ใส่น้ำเกลือไม่ได้ใส่อะไรเลยเหมือนแค่มาย้ายที่กักตัวเนาะเราก็เมาส์กับเพื่อนอย่างปกตินะคะแล้วก็อาหารที่ก็ต้องสั่งมาก็เรียนสั่งเป็นอาหารร้อนเพราะว่ามีคนแนะนำมา เป็นคนไทยนะคะที่แบบรักษาตัวในอเมริกาแล้วก็มีเพื่อนหลายคนที่เขาเคยรักษาตัวเองกักตัวอยู่บ้านแล้วก็หายกันเนาะ ก็แนะนำให้กินเป็นนี่เป็นแบบพวกซุปร้อนๆนะคะแล้วก็พวกยำที่มีหอมแดงเยอะๆเนี่ยให้อัดไปเลยแล้วก็มีอะไรไหมคะคุณเมา
ก็ฟ้าทะลายโจรเขาก็ว่าช่วยนะ
ฟ้าทะลายโจรน้ำขิงอะไรเงี้ยเนาะ
เออ
อืม
เอ่อไวรัสก็รักษาตามอาการ
โอเคทุกคนเดี๋ยวไปทานข้าวกันก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกัน
ตอนนี้ห้าโมงครึ่งค่ะ หลับไปยาวมากตั้งแต่หลังจากที่กินมื้อกลางวัน ตอนนี้อาการก็คือจริงๆจะลุกเพราะว่าปวดฉี่มาก แต่ว่าอาการคือ หนักมาก คือหมายถึงว่าปวดกระบอกตาแบบไม่อยากจะเปิดตาเลย มันปวดแบบปวดตรงเบ้าตาเงี้ย หัวก็แบบ รู้สึกหนักแบบปวดแบบหนักๆนะคะ ก็คือมันปวดฉี่มากเพราะว่า อากาศก็คือจะมีการคอแห้งแล้วก็ต้องดื่มน้ำตลอดเวลาด้วย วันนี้ฉี่ไปน่าจะประมาณห้ารอบค่ะ
ห้ารอบเนาะถ่ายไหมคะ
วัดความดันอะไรนะคะ
มีถ่ายไหมคะ
ถ่ายมีรอบหนึ่งค่ะ
รอบหนึ่งเนาะวางแขนได้เลยจ้ะ
ความดัน
อันนี้คือไล่เส้นเฉยๆค่ะ ให้น้ำเกลือไปเลี้ยงไปเลี้ยงเส้นไม่งั้นเดี๋ยวน้ำเกลือมันจะต่อน
อ๋อ แต่ว่าไม่ต้องใส่แบบน้ำเกลือยาวๆแบบปกติใช่ไหมคะ
ใช่
วันนี้วันที่ สิบเอ็ด เมษายนแล้วค่ะ ตื่นสายนิดนึงจะมาอัปเดตอาการ เพราะว่าจะอัพ vlog แค่คร่าวๆประมาณนี้ก่อนเพื่ออยากอัปเดตอาการนะคะ เพราะว่ามีคนถามเยอะมาก โอ๊ยพูดแล้วจะไอ <coughs> มีคนถามเยอะมากว่าอาการนะคะเป็นยังไงนะคะ หลังจากที่ติดโควิด ก็คือในช่วงประมาณ สองสาม วันแรกเนี่ยจะรู้สึกหนาวตอนกลางคืนเนาะ อย่างที่เราได้ถ่าย vlog กันไปนะคะ แล้วก็ อย่างเมื่อวานเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนจะแบบอาการหายหนาวอะเริ่มอาการหนาวเริ่มไม่มีแล้วก็คือ ไม่ใช่ไม่มีคือหายหนาวแล้วเลยอะคือตอนนอนนอนได้ปกติ แล้วก็อาการปวดหัวหายแล้ว วันนี้มานะคะ ก็นอนได้ปกติเหมือนเดิม อาการปวดหัวคือหายคือ ตอนนี้เหมือนไม่มีอาการอะไรเลย อาการเพลียก็ไม่มีอาการเดียวที่มีอยู่ก็คือเหมือนแค่มีไอมีเสมหะเท่านั้นนะคะ แล้วก็ไม่ได้ไอถี่บ่อยขนาดนั้น คืออาการตอนนี้เหมือนจะแบบเป็นปกติเลย แล้วก็คุณหมอนะคะเพิ่งให้ผลเอ็กซเรย์ปอดที่เราเอ็กซเรย์วันแรกมานะคะ ให้มาเมื่อเช้าเดี๋ยวมาแกะดูพร้อมกัน ไม่มีอะไรเลย ก็คือปอดแบบ โอเคนะคะ แบบขึ้นว่า no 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 หมดเลย ก็คือไม่ได้เจออาการใดๆ ก็พูดง่ายๆว่าปกติมาก ก็ถือว่าโชคดีนะคะ เมื่อวานได้คุยกับคุณหมอด้วยคุณหมอก็บอกว่าในวัยแบบของกัสจังอะถ้าไม่ใช่วัยกลางคนขึ้นไปอะส่วนมากอาการก็คือจะเหมือนกัสจังหมดเลย ก็คืออาการจะเป็นแบบปกติดีนะคะ ส่วนตัวกัสจังก็ไม่ได้ท้องเสียด้วย จะมีถ่ายเหมือนท้องเสียแค่ครั้งสองครั้งตั้งแต่อยู่มาสี่ห้าวันตั้งแต่เป็นมาค่ะ แล้วก็ อาการคือเหมือนแบบรักษาตามอาการจริงๆอะหายได้ด้วยตัวเอง แต่ว่าแค่เชื้อมันอาจจะอยู่นานหน่อย แล้วมันไม่ได้มีวัคซีนเหมือนพวกไข้หวัดใหญ่อะไรเงี้ยที่แบบมันจะหายได้ใน สองสาม วันนะมันก็เหมือนแบบเลี้ยงไข้กันไปในระยะเวลาหน่อย แต่ว่าถ้าโดยสถิติส่วนใหญ่แล้วก็คือไม่ได้อันตรายอย่างที่คิดนะคะ รักษาหายได้ คือไม่ได้บอกว่าให้ทุกคนไม่ระวังตัว ทุกคนต้องระวังตัวอยู่แล้วอันนั้นแน่นอน แต่ว่าไม่อยากให้ทุกคนอะแพนิคหรือตื่นตระหนกจนเกินไป คือบางคนอะแบบแพนิคจนแบบคือกลัวจะเป็นจะตายอะไรเงี้ย ก็จะว่ามันจะยิ่งแย่ คือถ้าเราเป็นแล้วเราก็อย่าตกใจแล้วก็รักษาตามอาการนะคะ ใจเย็นๆนะ ก็ กัสจังเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ตอนนี้คนติดเชื้อเยอะมากเลย ก็ขอให้ทุกคนสู้ๆนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ ยังไงเราก็มียาสมุนไพรบ้านเราเยอะแยะมากเลยนะ แบบที่เราสามารถทานเพื่อแบบสร้างภูมิคุ้มกันได้นะคะ ลองไป Google แล้วก็หาสมุนไพรดังกล่าวกินกันหน่อยก็ได้นะคะ ช่วงนี้ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้อยู่บ้านแล้วก็กักตัวกันเนาะ เพราะว่าเชื้อระบาดแรงมากๆนะคะ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่เดี๋ยวกัสจังไป กินข้าวกินยาก่อน บ๊ายบายค่ะ